ถามจริงเถอะชีวิตเนี้ยเงินเดือนหมื่นห้าสองหมื่นเนี่ยจะมีปัญญาเก็บเงินไหมคะลำพังตัวเองเนี่ยเอาไม่รอดเลย ยิ่งคนที่เงินเดือนไม่ถึงหมื่นนะลองคิดดูสิคะว่าจะเอาที่ไหนพอกินเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ วันนี้นะสิ่งแม่เอ็มอยากจะฝากนะคะนั่นคือการที่คุณต้องหารายได้เสริมค่ะ หรือไม่คุณก็ต้องพัฒนาตัวคุณเอง คุณดูสิคะว่าคุณทำงานเนี่ยทำมากี่ปีแล้วตำแหน่งเหมือนเดิม เงินเดือนไม่เคยขึ้น คุณเคยพัฒนาตัวเองไหมนี่คือคำถามที่ทุกคนจะต้องถามตัวเองค่ะ ว่าชีวิตนี้เราจะรวยได้ยังไง กูจะรวยได้ยังไง กูจะรวยด้วยวิธีไหนนะคะถ้ายังทำแบบนี้ทำเหมือนทุกวันไม่คิดจะพัฒนาตัวเอง ถามตัวเองเยอะๆค่ะ ว่าวันนี้ทำไมเงินเดือนเราถึงไม่ขึ้นทำไมคนอื่นเขาจาก สองหมื่น เป็น สามหมื่น สี่หมื่น แต่ตัวเราเองนะคะยังอยู่ที่เดิม แถมบางทีนะคะ เจ้านายยังมาขอลดเงินเดือนอีกค่ะ คุณเป็นคนประเภทไหนคะวันนี้ลองสำรวจตัวเองนะคะว่าวันนี้ค่ะ คุณทำงานมากี่ปีแล้วทำไมเงินเดือนไม่ขึ้น หรือขึ้นนิดเดียว หรือพอทำทำไป เอ๊ะทำไมเจ้านายเขาอยากจะขอลดเงินเดือนเรานะ อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่จะบ่งบอกคุณว่าชีวิตเนี่ยค่ะ คุณจะรวยหรือจะจนค่ะ แต่ดีที่สุดค่ะ จงหารายได้เสริมค่ะ ปัจจุบันนี้นะ คุณจะเติบโตจากรายได้เงินเดือนที่คุณมีอยู่เพียงทางเดียวนะคะแม่เอ็มบอกเลยค่ะว่ามันยากมากๆค่ะ ดังนั้นคุณต้องเปิดประตูนะคะ หาอีกหนึ่งช่องทางเพิ่มรายได้ให้คุณ และแม่เอ็มจะแนะนำเนี่ยค่ะ อาชีพอสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่ะ คือดีที่สุดลงทุนน้อยมาก และก็สามารถจัดสรรเวลาในการทำงานได้ค่ะแม่เอ็มอยากจะแนะนำนะ อาชีพรายได้ที่สามารถสร้างเงินได้เร็วที่สุดค่ะ นั่นก็คือในทุนในหน้าขายฝากค่ะ ขายฝากอาชีพในหน้าที่สามารถช่วยคนได้จริง ถ้าเรามีความจริงใจค่ะ คนที่เราเนี่ยค่ะตั้งใจที่จะช่วยเหลือเขาค่ะ และสิ่งนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งนะคะการทำอาชีพในหน้าอสังหาริมทรัพย์ค่ะ นั่นก็คือในหน้าขายฝากค่ะ หรือถ้าคุณพอมีทุนหน่อยนะคะไม่ต้องเยอะก็ได้ คุณก็สามารถที่จะเป็นนายทุนค่ะ เป็นทั้งนายทุนในหน้าขายฝากได้ค่ะ และถ้าอยากได้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการเป็นนายทุนในหน้าขายฝากเนี่ยค่ะ ก็คอยติดตามแม่เอ็มได้นะคะ